สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ก็ คืนนี้นะครับ นัด ใหญ่ของเรานะครับ 2 เดือนมีหน ในส่วนของการประชุมคณะกรรมการการเงินนะครับ หรือ FOMC ของเฟดนั่นเองนะครับ ก็จะลากยาวไปจนถึงคืนพรุ่งนี้ตีหนึ่งนะครับ ก็จะประกาศผลนะครับ แล้ว ในส่วนของ วันศุกร์นี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Non Farm Payroll นะครับ ก็มีตัวเลขใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็ ในอาทิตย์หน้านะครับ ก็จะมีเรื่องของการประกาศผล การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ก็ยังเป็นไฮไลท์เด็ดอยู่สำหรับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับกรณีที่ผอ.ของ FBI นะครับ ก็ได้ ส่งหนังสือไปสู่สภานะครับว่า จะมีการขอ ตรวจค้นในส่วนของ อีเมลนะครับที่มีการส่งบนเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของนางฮิลลารีคลินตันนะครับที่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการ ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ ก็ต้องเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับ ว่าข่าวจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าก็มีหลายสำนักบอกว่าไม่น่าจะกระทบนะครับ บางเจ้าก็บอกว่าน่าจะกระทบนะครับ เดี๋ยวมารอดูfact รอดูข้อมูลความเป็นจริงกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยที่เป็นไฮไลท์ของคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ เขาคาดการณ์นะครับ Fed Fund Future นะครับว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ 92.8%นะครับ ก็ขึ้นมาจากเมื่อวันก่อนจาก 91.7 นะครับ ก็ขึ้นมา ราวๆ 1%นะครับ ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับ ว่าอัตราดอกเบี้ยน่าจะคงสำหรับเดือนนี้นะครับ ในส่วนของเดือนหน้านะครับ เดือนธันวาคมนะครับ ก็ขึ้นมาจาก 68%มาอยู่ที่ 72.5%นะครับ ที่ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็แกว่งไปแกว่งมาอยู่นะครับ อยู่ระหว่าง 60 ปลายๆจนถึง 70 ต้นๆนะครับ โอเคครับ ในส่วนของกราฟนะครับ เทคนิคของเราตอนนี้นะครับ ดูภาพราย 4 ชั่วโมงจะค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ ก็ราคาแกว่งตัวอยู่ในโซน sideway up นะครับ เป็น channel แบบ up trend แบบนี้นะครับ ตามเส้นสีแดงที่ผมขีดคร่าวๆนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดคาดนะครับ ราคาก็น่าจะแกว่งตัวแบบนี้ต่อไปก่อนที่จะมีการประกาศดอกเบี้ยพรุ่งนี้นะครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้ตึงดอกเบี้ยก็ ราคาอาจจะมีการปรับขึ้นได้นะครับ ถึงแม้ว่านักลงทุนทั่วโลกจะ absorb หรือว่ารับรู้ข่าวไปแล้วนะครับ เพียงแต่การขึ้นของราคาทองที่รับรู้ข่าวว่าจะตึงดอกเบี้ยในรอบนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นแรงเหมือนครั้งที่ผ่านมานักนะครับ กราฟตอนนี้ก็น่าจะแกว่งตัวใน sideway นะครับ ถ้าปรับไปดูในภาพรายชั่วโมงจะเห็นชัดนะครับ ตรงนี้นะครับผ่านมา 1 2 3 4 5 6 7 แท่ง แถวๆนี้นะครับ 7 ชั่วโมงราคาไม่ไปไหนเลยนะครับ ก็แกว่งอยู่ในกรอบ 1274 ถึง 1279 นะครับ ผมก็มองเป็นกรอบกว้างๆไว้ก่อนนะครับ ก็จะอยู่ที่ในกรอบแดง 1272 นะครับ เพิ่มอีก 2 เหรียญนะครับ ตรงนี้จนถึง 1279 1280 นะครับ ราวๆ 8 เหรียญในการเทรดนะครับ เป็นรอบ เพียงแต่ว่า ตอนนี้ก็จะแนะนำให้เป็น Wait&See ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าราคายังไม่ค่อยมีการปรับขึ้นลงอย่างหวือหวาเท่าไหร่นะครับ ตอนเช้ามีการประกาศ ในส่วนของ BOJ แล้วก็ RBA ของออสเตรเลียนะครับ คงอัตราดอกเบี้ยทั้งคู่นะครับ ก็ ไม่ได้มีการผันผวนอะไรมากมายนะครับ จะเห็นว่าราคายัง sideway อยู่นั่นเองนะครับ ในส่วนของแนวรับนะครับที่แข็งแรงนะครับที่ผมได้ให้ไว้เมื่อวานนะครับ 1272 เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างแข็งแรงและเหนียวแน่นนะครับ เราจะเห็นว่าราคาตรงนี้นะครับเกิด bullish pin bar ขึ้นมานะครับ ก็ราคายังสามารถยืนบนแนวรับตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปได้นะครับ ใครที่ซื้อเมื่อวานตรงนี้ตามคำแนะนำในบทวิเคราะห์นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าให้ขายทำกำไรในช่วงเช้านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าซื้อเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ควรจะขายก่อนนะครับ ถ้าราคาขึ้นมา test แถวแถว1279 นะครับ เพราะว่าวันนี้บาทค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ ก็มันอาจจะมีการปรับตัวย่อลงมานะครับ เทรดในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนคนที่พอร์ตว่างรอ Wait&See นะครับเผื่อราคามีการย่อตัวลงมานะครับ ถ้าสมมุติว่าย่อแรงมากๆนะครับ แต่ยังไม่หลุดแนวประมาณแถว 1268 นะครับราวๆนี้นะครับ ในกล่องนี้นะครับ 1264ถึง1268 นะครับ สามารถซื้อกลับได้นั่นเองนะครับ เราเทรดกันเป็นกรอบกว้างๆแบบนี้นะครับทำกำไรก็ 1283 นะครับ โอ้โหอันนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะอยู่ราวๆ high เดิมของเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวมาตามอัปเดตกันอีกทีนะครับ ช่วงบ่ายนะครับสำหรับเช้านี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ